สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ มาแล้วกับคลิปเรื่องความรักของคุณนะคะ มาดูซิว่าในช่วงระยะนี้นะคะ เอาเป็นว่าในช่วง สิบห้า วันดีกว่า วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ บวก เอ่อ เดือนนี้ไปก็ประมาณ วันนี้วันนี้วันเท่าไหร่ละ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะ ประมาณ เอ่อ สิบเก้า วันนะคะ ราวๆนี้เนาะนะคะวันนี้จะถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมเนี่ยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วการเปิดไพ่แต่ละครั้งจะอยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะ กว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอ่อ จนกว่าจะเปิดไพ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ถึงจะมีอะไรที่กระเตื้องเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะคะ มาติดตามสถานการณ์ เอ่อ ในช่วงระยะสั้นๆกันไปเรื่อยๆนะคะ กับความรักของคุณเนาะนะคะ เดี๋ยวจะมีไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ ที่จะเอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะ สำหรับพิจิกนะ จะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ การแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ หรือว่าท่านใดอยากจะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลย สามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ในเรื่องความรักก็ดูเหมือนในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เอ่อ จะดูศาสตร์ เอ่อ เจ็ดตัวเก้าฐาน แล้วก็ในศาสตร์ เอ่อ สากลด้วยนะคะ เนาะ จะได้รู้ว่า เอ่อ อะไรเฮง อะไรดี อะไรปัง อะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาของเราได้บ้าง เป็นแนวทางให้กับ อ่า การดำเนินชีวิตของเราได้ในการดูดวงไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ แต่ถ้ามีในเรื่องเสียอย่างเงี้ย เราจะได้ระมัดระวังให้เป็นพิเศษ แต่ถ้ามีเรื่องดี เฮ้ย เราไปทำสิ่งนั้นนะคะ มันก็จะสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะคะ อ่ะ เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ เรื่องราวความรักของคุณเนาะ ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ก็ได้ไพ่แปดดาบเป็นไพ่หลัก เหมือนกับว่าคุณจะมีปัญหากันนะคะ กับแฟน มันเป็นความรู้สึกในใจดีกว่านะคะ ซึ่งสถานการณ์โดยรอบเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่ายังดีอยู่นะ หมายความว่าเขาก็ยัง เอ่อ เอาใจคุณ ยังช่วยเหลือคุณ เป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้ เป็นคนดูแลเราก็มี และเขาก็รักเราด้วย แต่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่คุณรู้สึกว่า อืม เหมือนกับว่าคุณมองไม่เห็นอนาคตกับเขาอะ จะเป็นยังไงต่อไป ปัญหามันเยอะเหลือเกินนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนจะดี เอ๊ะ ยังไง เหมือนจะดี แต่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขา เอ่อ ที่เขาทำให้เรารู้สึกแย่มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า มันก็มีเรื่องคาใจประมาณนั้นแหละนะคะ หรือไม่ก็ลักษณะที่ เอ่ อ มีเรื่องผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางท่านก็เป็นผู้ใหญ่ บางท่านก็เป็นเด็กนะคะ มีเรื่องลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะบอกว่า เอ่อ เรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ คุณอย่าเอา เอาความรู้สึก ของคุณไปแขวนไว้กับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันเป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ ขอให้คุณมองสิ่งที่มีนะคะ หมายความว่าสิ่งที่มีคืออะไรใช่ไหม เขาช่วยเหลืออะไรคุณบ้าง เขาให้อะไรคุณได้บ้าง คนคนนี้นะคะ เขาดูแลคุณดีไหม คิดถึงความดีของเขาให้มากๆ ถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ไหม เพราะว่า เอ่อ จากที่หน้าไพ่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย คือเหมือนกับว่าแฟนคุณน่ะ คนรักของคุณนะคะ คือเขาก็รักคุณนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีแต่เขาที่ช่วยเหลือคุณได้อะ เรื่องเงิน เรื่องลูก แล้วก็ เขา เหมือนกับว่าเติมเต็มความรู้สึก จะพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้คุณด้วย ต่อไปนี้เหมือนกับว่าเขาจะ ดีกับคุณให้มากกว่าเมื่อก่อน คือเหมือนกับว่า มันมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เขารู้ว่าใครอะที่สำคัญกับเขามากที่สุด เดี๋ยวจะเปิดไพ่ ขยายนะคะ สองความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดีกว่านะคะว่า เอ่อ จะเป็นยังไง เขาคิดยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของเขาเนาะ ไพ่มีแนวโน้มที่ดีนะ แต่ว่าขอให้คุณก้าวข้ามความรู้สึกที่มัน มันติดค้างในใจของคุณให้ได้อะค่ะ แค่บางเรื่องบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ ความดีของเขาก็มีมากอยู่นะ คิดถึงเรื่องดีๆเอาไว้ให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะเห็น คุณค่า แล้วคุณจะรู้ว่าคนนี้นะคะ มีแต่เขาเท่านั้นน่ะ ณ ตอนนี้ที่จะดีกับเรา ที่ช่วยเหลือเราได้ ก็มีด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้นะคะ อ๋อ Strength นะคะ Strength ใบนี้ ซึ่ง เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ออกแนวเจ้าอารมณ์ไหมนะคะ คุมยากไหม เป็นคนมีสองบุคลิกไหม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้ด้วย บทจะดีก็ดีดี ดีใจหาย บทจะร้ายนี่ก็เออ เป็นคนละคนไปหรือเปล่า อย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ เอาใจไม่ถูกอะ ตามไม่ทันนะคะ ขี้หึงด้วยเนาะคนนี้ อีกหนึ่งใบนะคะ คนคนนี้เนาะเหมือนกับว่าเขาอยากจะให้ <laughs> อ่า ให้คุณน่ะ ง้อเขา ยอมเขา เหมือนกับว่า เขาจะพยายาม control คุณให้ได้ เขาเป็นคนดีนะ คนดีแต่แบบ แต่แบบ อืม คนดียังไงวะ คนดีในลักษณะที่เอาแต่ใจ เออ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักลูก รักครอบครัว คือต้องการคนมาเติมเต็มตลอดเวลาก็ได้ เป็นคนที่ขี้เหงาไหม หรือไม่ก็เป็นคนที่ต้องการให้คนอื่นเอาใจตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเองเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ เอ่อ ถ้าเขาไปเจออะไรดีๆมา เขาก็จะดีแบบใจหายเลย แต่ถ้าเขาไปเจออะไรที่มันแบบแย่ๆมาสภาวะรอบข้าง หรือว่าอะไรที่ไปฟังอะไรที่มันแย่ๆมา เขาก็เหมือนกับว่าไปฟังคนอื่น แล้วก็เอามาลงที่เราโดยขาดการตรึกตรองไตร่ตรองก่อนที่จะทำร้ายความรู้สึกเราหรือเปล่า คนนี้นะคะ คนคนนี้เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเป็นคนดีแต่เป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยฟังอะไร หรือไม่ค่อย ไม่ จะพูดว่ายังไงเนี่ย เป็นคนดีแต่ว่าขาดสติบ่อยหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ขาดสติบ่อย เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความโมโห มีความโกรธ มีความเกรี้ยวกราดอยู่ในตัวเองอะค่ะ ถ้ามีอะไรสะกิดขึ้นมานี่ความ ความเป็น The Devil ของเขามันจะผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ความเดิมๆอะ สิ่งเก่าๆอะนะคะ เมื่อก่อนคุณเคยมีปัญหาอะไรกันนะคะ เขาก็จะหยิบเรื่องพวกนี้เอามาพูด เอามาทำร้ายความรู้สึกเราอะ มัน มันเป็นไปได้เสมอสำหรับเขา คนคนนี้คาดเดาได้ยากนะคะ สำหรับในบางท่านนะคะ ก็คือ อืม เรื่องลูกๆนี่จะมีปัญหาอะไรกันเนี่ย เด็กๆลูกๆนะคะ คือมันมีไพ่เด็กขึ้นมา เขามี มีเด็กมาชอบเหรอ อืม เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะสินะ นะคะ เดี๋ยวจะขยายเขา ถ้าในบางคู่นะคะ คือจะมีเด็กๆเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตเขา เข้ามาพัวพัน เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขามีความลับหรือเปล่า เขาไปหลงคนอื่นไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกได้นะคะ แต่ในส่วนของเขาที่เขาดูแลเราอ่ะ เขายัง ยังทำอยู่นะ นะคะ อืม เขาไปทำงาน หรือว่าเขาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกับว่ามีมีมีเด็กเข้ามา มีเด็กเข้ามาชอบเขา เข้ามาคุยเข้ามาจีบเขา ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะแค่คนคุย เด็กคนนี้ ไม่ก็คนใหม่เนี่ย เข้ามาแค่แบบ ไม่ได้จริงใจนะ เหมือนเหมือนกับว่าเป็นจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยที่ เอ่อ คนนั้น เด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ย คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยต้องการอยากจะให้เขาช่วยเหลือหรือว่าอยากจะ ให้ อุปถัมภ์ค้ำชูอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ อยากได้เงินจากแฟนเราเนี่ยแหละ จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะคะ มันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ อันนี้ไพ่เตือนขึ้นมาเฉยๆนะ ซึ่ง <laughs> มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ เพราะว่านี่จะเป็นสถานการณ์โดยรวมไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ ว่าเขามีความลับ ว่าเขาเหมือนกับว่ามีเรื่องปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นในเรื่องของผู้หญิงด้วย ภาย ภายนอกเขาแสดงออกมาเหมือนกับว่า อ๋อ รักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเราอย่างดี รักลูกรักอะไรอย่างเงี้ย แต่อีก อีกมุมนึงอีกด้านของเขามันจะมีประมาณนี้เข้ามา อันนี้ก็ ขออนุญาตพูดตามหน้าไพ่นะคะ ก็คือไม่รู้จะแปลไปยังไงแล้วนะคะ เนาะ เชื่อบางไม่เชื่อบางก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วจะถามให้นะคะว่า เอ่อ เขาจะเป็นยังไงต่อกับคนนี้ เขาจะเลิกได้ไหมนะคะ เขาจะเลิกคุยหรือเปล่า เขาจะไปไกลกันไหม มันเป็นแค่ มันเป็นแค่ความสนุก สนุกเฉยๆ เดี๋ยวสักพักนึงพอเขารู้ว่า เฮ้ย มันเกินไป เฮ้ย เขาต้องการเงิน คือความจริงบางอย่างที่มันจะกระจ่างขึ้น เขาก็จะหยุดนะคะ มันเป็นแค่ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเอง เป็น ช่วงเวลาที่เขาไปปาร์ตี้ไหม ที่เขาเจอกันนะคะ มันก็เป็นแค่อะไรที่มันเด็กๆอะ แค่คุยอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็หยุดกัน เดี๋ยวก็ ก็ห่างกันไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความจริงใจอยู่ในนี้ อันนี้ไม่ได้ยุให้ทะเลาะกันเนาะ ก็คือบางท่านก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ด้วยนะคะ พอ พอมันเกิดขึ้นประมาณเนี้ยขึ้นมา แล้วเขาก็กลับมา รู้ตัวแล้วว่าตัวเองทำผิด แล้วก็กลับมา การกลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น อะไรที่มันเคยติดค้างในใจ อะไรที่เคยทำไม่ดีไปเนี่ยนะคะ เขาจะแก้ไขตัวเอง แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป บางท่านที่เกิดขึ้นแล้วนะ ก็คือจะได้รับการแก้ไข จะรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย ฉันทำผิดนะ ฉันทำผิดกับเธอนะ ต่อไปเนี้ยฉันจะทำดีชดเชย เพื่อที่จะ เอ่อ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันผิดจริงๆ เขาจะรู้สึกประมาณนั้นนะคะ และเขาก็คือเหมือนกับว่าจะพยายาม เป้าหมายของเขาคือทำดีให้ได้มากที่สุด ช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่เราให้มากที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ เราจะต้องผ่านมรสุมก่อนนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เอ่อ อย่ากลัว เพราะว่าการที่มีปัญหากันครั้งนี้ เมื่อสถานการณ์มันสงบลง เมื่อเรา เอ่อ มีการเคลียร์กันคุยกัน หรือว่า หรือไม่ก็จะเป็นการที่เราแบบอาจจะมีปัญหาแล้วก็ห่างกันไป แต่พอกลับมาอีกคราวนี้นะคะ มันจะเป็น เราจะเป็นต่ออ่ะ เออ เขาจะยอมเรามากยิ่งขึ้น จะช่วยเหลือเรามากยิ่งขึ้น แต่คุณต้องผ่านบทเรียนบททดสอบนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเรื่องราวความรักจะมีบททดสอบเข้ามาเสมอนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตกันไปอีก step หนึ่งอีกก้าวหนึ่งนั่นเองนะ มีราศีพฤษภนะคะ ราศีมังกร นะคะ ราศีสิงห์ก็มาด้วย เขาเป็นราชสีห์เนาะคนนี้นะคะ อารมณ์แปรปรวนนิดนึง เหมือนกับว่าจะเป็นผู้นำ แต่บางทีก็ เป็นผู้นำที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกเลย ในเรื่องของจิตใจเลยอะค่ะ ยังไง แปลกๆนะคะ เป็นคนมีสองบุคลิก แล้วเขาเหมือนกับว่า อืม เหมือนกับว่าหัวใจของเขากลัวการโดนทำร้ายอยู่ตลอดเวลาก็ได้ด้วย หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเรา เหมือนกับว่าเตรียมพร้อมกับการเสียใจ เตรียมพร้อมกับการผิดหวังอยู่ตลอดเวลา น่าจะเจ็บมาหลายรอบแล้วหรือเปล่า จากคนคนนี้นะคะ อ่ะ สรุปแล้วน่าจะสรุปให้เนาะ อ่ะ ขอไพ่สำรับนี้มาสรุปให้ดีกว่านะคะ กับความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ดูสถานการณ์จากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราผ่านมรสุมไปแล้วนะคะ มันจะกลับมาดีขึ้นนะ เขาจะเข้าใจเราแล้วก็เขาจะเอาใจเรามากยิ่งขึ้น จะเห็นคุณค่าเรามากยิ่งขึ้น อ่ะนะคะ ก็นี่ไงไพ่หก เหรียญขึ้นมาซ้ำอีกนะคะ เป็นการตอกย้ำว่าเขาจะกลับมาเหมือนกับว่ามีจิตใจเมตตาสงสารเราเอ็นดูเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เขาจะช่วยเหลือเราได้จะ support จะ บันดาลให้เราได้เพื่อจะชดเชยสิ่งที่มันผิดไปพลาดไปเนี่ยเขาก็จะทำนะคะ เนาะ อยากมีลูกแล้วสินะ หรือไม่ก็ ยังไงล่ะ อ่า อยากมีเบบีเอาไว้กระชับความสัมพันธ์ก็ได้ หรือไม่ก็ถ้า ถ้าเรามีลูกมาแล้ว เคยเป็นม่าย เคยอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็มีปัญหาเรื่องลูกเนี่ย ต่อไปนี้เหมือนกับว่าเขาจะช่วย support จะช่วยเหลือเรื่องลูกมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ เด็กๆลูกๆเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีนะ เหมือนกับว่าจะมีด้วยนะคะ เอ่อ จะเป็นเขาเรียกว่าโซ่ทองคล้องใจให้คุณและเขานั้นมีความ เอ่อ มั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ จะมีแนวโน้มที่ดีนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยให้มรสุมมันผ่านไป เราต้องกล้าเผชิญ แล้วก็ กล้ารับในสิ่งที่มันจะเกิดด้วยอย่ากลัวนะคะ เพราะมันเป็นบทเรียนให้กับเรา เราต้องเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยนะคะ ใจร่มๆนะคะ ตอนนี้ เอ่อ พิจิกเนี่ยคุณจะมีสภาวะจิตใจไม่คงที่ไม่คงเส้นไม่คงวา อาจจะขึ้นขึ้นลงลงมีความแปรปรวน มีความหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างเงี้ย มีความจู้จี้ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมีสติให้มากๆ ควบคุมตัวเองให้มากๆนะคะ คือ พยายาม เอ่อ ฟังธรรมะเยอะๆ ป- ปฏิบัติธรรม หันหน้าเข้าทางธรรมอ่ะ ใช้สติ ใช้ เขาเรียกว่าอะไร ต้องควบคุมตัวเองให้ ให้มากๆด้วย แล้วก็ทำบุญให้เยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่าบุญเนี่ยจะหนุนนำให้เรานั้น เอ่อ ได้รับสิ่งดีๆนะคะ เรื่องที่แย่ๆมาก็คือจะเบาลง เรื่องที่เบาอยู่แล้วก็จะหายไปอะไรอย่างนี้นะ ในเรื่องของความรักนะ แล้วก็เรื่องชีวิตด้วย คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเซนส์นะคะ คือ คือเซนส์ของคุณจะทำงานได้อย่างดีเลย คุณจะรู้ได้ด้วยว่าแฟนของคุณเปลี่ยนไป แฟนของคุณมีอะไร อันนี้เซนส์ของคุณบอกได้นะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เวลามีปัญหามักจะมี มีอะไรมาดลจิตดลใจให้เรานั้นเหมือนกับว่า ได้ไปรู้ได้ไปเห็นแล้วก็ อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาชดเชยให้เราเหมือนกับว่า ดีขึ้นได้อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะ แม่หมอก็ไม่ใช่สายมูเนาะ ด้วยพลังแห่งบุญ จะช่วยคุ้มครองเรานะคะ คุณจะเหมือนกับว่าพยายาม เดินทางสายกลางเนาะ พยายามปล่อยวางกับชีวิตกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ดีแล้วนะคะ การปล่อยวางเนี่ยก็คือจะทำให้เราเหมือนกับว่า เอ่อ จิตใจเบาขึ้น ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะคะ โอเค สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วทุกอย่างก็คือมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ อ่ะ สู้ๆนะ ชาวราศีพิจิก ขอให้คุณผ่านพ้นช่วง เอ่อ บททดสอบในเรื่องของความรักนี้ไปได้นะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ